ไอ้มีเหตุผลบ่
อ้ายนี้แค่เตรียมตัว
ลงละ
ก่อนทุนหัวสิมาผัวพัน
บุ้
โปรดอย่ามาทิมความฝัน
ย ออกอาวุธหนักแล้วอ่ะที่นี่
ที่อ้าย เลยนะ
เบยบ่ธรรมดา
แต่
เว้ย
ไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า
นั่น
ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิ
แซ่ผู้สาว
ไม่เป็น
หัวซา
ว้ายน้องไส้เขาออกอาวุธหนักแล้ว
บรรยากาศมวนๆครับ
แต่ต้องยอมรับความจริง
น้ำแข็งเอาน้ำนี่แต่น้ำแข็ง
เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า
อาจารย์ดีครับเนี่ยที่ผมกินน้ำแข็งอย่างเดียวเลย
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา
ยันผมเมาไปจัก
ดูแลให้ ด
นักร้องเข้าเขินเวทีแล้ว
ี
มือเบียด เบยคัก
สำหรับอายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหาเจ้าจริง ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี
เบยบ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน เดินควงแขนกับเขาก็ยังดี
ก็ยัง
อยากให้หูว่าที่เห็นแบบนี้
อายมี
อายมีเหตุผล
นี่แหละนักร้องเวทีไมค์ทองคำ บ่ธรรมดาครับ
ผ่านมาหลายช่อง
ผ่านมาหลายช่องแล้ว
ยกเว้นช่องคลอด
โอ้ยสองคน เคยเห็นเราในทีวีอยู่แต่บ่เคยเห็นเราในตู้เย็นจังเที่ย
มาจากช่องเจ็ดเลยเนี่ยมาจากช่องเจ็ด
เออ